เปิดซองสุ่ม Coke ครับกับช่องยังชาร์กชาแนลครับ นี่ครับ เปิดรวดเดียวเลยครับ 50 ซองครับนี่ครับซองละ 8 บาทเราซื้อมานะครับนี่ครับเยอะมากครับ เราไปดูเลยครับว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างครับในงบ ซองละ 8 บาทครับหรือทั้งหมด 50 ซองคือ 400 บาทครับ นี่ครับด้านหน้าซองก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นซองของ Coke ครับเป็น สินค้าที่ระลึกของ Coke ครับ เมื่อแกะด้านในออกมาเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับเป็นเหมือนโบชัวครับเป็น คล้ายๆเป็นคอลเลกชันครับ นี่ครับก็จะมีบอกนะครับมีว่ามีลายไหนบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูครับมาลุ้นกันว่าเราได้ลายอะไรบ้างครับ เราเปิดมาแล้วครับ ตัวแรกเป็นฟรานเชสโก ตอโดครับยอดนายทวารในยุค 90 ถึงต้น 2000 ครับของทีมชาติอิตาลีครับโอ้ยังซ้ำอยู่ยังเป็นตอโดครับ นี่ได้อีกตัวนึงครับอแลงบ็อกซิกครับศูนย์หน้าระดับตำนานของทีมชาติโครเอเชียครับ นี่ครับก็เปิดไปเรื่อยๆครับนี่ครับผ่านมาแล้ว30ซองก็ซ้ำเยอะครับดูครับนี่ครับได้ประมาณนี้ครับ เรียงแถวกันมาเลยครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่โอ้โหซ้ำเยอะครับบ็อกซิกนี่เยอะสุดเลยครับอแลงบ็อกซิก ศูนย์หน้าระดับตำนานของทีมชาติโครเอเชียครับยังซ้ำอย่างต่อเนื่องครับ นี่ครับไม่ซ้ำนะครับโบโบวิเอรี่ครับศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีครับคริสเตียนวิเอรี่ครับนี่ครับซาเนตติ สรุปผลประกอบการครับได้ทั้งหมดเป็นตอโดทั้งหมด 14 ตัวครับซ้ำไปครับ ที่ 2 เป็นเปาโรมอนเตโลครับ อุรุกวัยครับ 6 ตัวเทียรี่องลี 5 ตัวครับ จูนิชิอินาโมโตะ 1 ตัวแล้วก็อแลงบ็อกซิกครับเยอะที่สุดเลยครับ 13 ตัวครับ ซ้ำไป และนี่เป็นคานาวาโร่ครับแชมป์โลกอิตาลี 5 ตัวครับฮาเวียร์ซาเนตติครับเจ้าชายงูใหญ่ 5 ตัวแล้วก็โบโบวิเอรี่ได้มาทั้งหมด 1 ตัวครับ ทีนี้เรามาดูคุณภาพของงานครับว่าเป็นยังไงนะครับ ในงบ 8 บาทครับ คุณภาพนี้ก็ค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างเหมือนจริงแล้วก็วัสดุดีครับแต่ว่ามันซ้ำเยอะไปหน่อยนะฮะ นี่ครับนี่เปาโรมันเตโรครับ50 ตัวนี้งบ 400 บาทครับทั้งหมดนี่ครับ นี่เทเรียองลีครับ ให้ดูชัดๆครับเทเรียองลี อาร์เซนอลครับ นี่ครับจูนิชิอินาโมโตะครับสมัยที่ไป เล่นที่อาร์เซนอลครับอันนี้เป็นงาน ของญี่ปุ่นเขานะครับเป็น Coke ของญี่ปุ่นนะครับนี่ก็แรงบ็อกซิกครับ นี่ครับเท่เลยครับ ตำนานทีมชาติโครเอเชียครับ อันนี้ครับแชมป์โลกสมัยอยู่ปาม่าครับ ฟาบิโอคันนาวาโรครับนี่ครับ ชุดปาม่าเลยครับมาหาดูยากครับ นี่เป็นฮาเวียร์ซาเนติเจ้าชายงูใหญ่แล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาของอินเตอร์มิลานครับ อันนี้เป็นโบโบครับคริสเตียนเวียรี่ศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีครับ นี่ครับสำหรับใครที่ดูขอบคุณมากครับ